ตอนนี้นะคะอยู่กับคุณขจร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ True Bangkok จะลงสนามในรอบแบ่งกลุ่ม ACL ครั้งแรกของสโมสร
ครั้งแรกครับในประวัติศาสตร์
ถ้าจะให้สามคำกับนักเตะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้คำว่าอะไรดีคะ
อืม หิวเยอะๆ
เอ้ยทำไมทำไมถึงเป็นหิวเยอะๆล่ะ
<laughs> เราต้องการให้เขาสู้ในสนามครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องหิว
อ่า
ชัยชนะ
อ่า
อ่า
หิวชัยชนะ
ไม่ใช่หิวอาหารนะครับเออ
แต่แต่ว่าถ้าชนะกลับมาเดี๋ยวมีอาหารเลี้ยงเนาะ
<laughs> แน่นอน แน่นอน
พร้อมอัดฉีดไหมคะ ถ้าสมมติว่าแบบชนะเกมนี้มา
ของเราเนี่ยใน True Bangkok United เนี่ยครับ เราจะไม่พูดถึงอาชีพ
ค่ะ
เราจะไม่พูดถึงเรื่องเงิน นักเตะรู้แล้วนะครับ
อ่า
เราจะพูดถึงชัยชนะ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าชัยชนะสวยนะครับ มันก็จะมีของขวัญที่ดีๆมาให้เขาอยู่ตลอด
อืม
อันนี้เขารู้อยู่แล้วอ่า
แอบกระซิบหนูได้ไหมอ่ะ
เขารู้อยู่แล้ว เราไม่บอกทุกที อันนี้เป็นประเพณีของเราเลยนะ เออเราจะไม่บอก
อ่าเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าถ้าชนะเดี๋ยวจะมีของขวัญอะไรให้กับนักเตะ
แน่นอน แน่นอน
สกอร์คืนนี้ดีกว่าค่ะ สักนิดนึงค่ะ ฟันธงเลยค่ะ ฟันธงค่ะ
<laughs> อย่าพูดถึงสกอร์เลยครับ ขอให้ชนะผมก็ดีใจแล้ว ขอให้นักเตะหิวและสู้ ผมดีใจแล้ว
อ่ะเดี๋ยวพี่ชี่ฟันธงให้ สามหนึ่ง
อ๋อ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคะ
<laughs> ได้ก็ดีครับ เอ่อ